รับฟังข่าวต้นชั่วโมงโดยทีมข่าววิทยุราชมงคลธัญบุรีค่ะ คณะครุศาสตร์อุตสาหกรรม มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี เดินหน้าความร่วมมือระดับนานาชาติ จับมือ National Pingtung University ไต้หวัน เปิดประตูสู่โอกาสทางการศึกษาและการวิจัย เมื่อวันที่ ยี่สิบสาม พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด คณะครุศาสตร์อุตสาหกรรม มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี โดยผู้ช่วยศาสตราจารย์ดอกเตอร์กิติ จุ้ยคำจร รองคณบดีฝ่ายบริหารและวางแผนพร้อมด้วยคณะผู้บริหารและบุคลากร ได้การต้อนรับและเข้าร่วมหารือความร่วมมือทางวิชาการกับ National Pingtung University เอ็น พี ที ยู ประเทศไต้หวัน ณ ห้องประชุมชั้นหนึ่ง อาคารครุศาสตร์อุตสาหกรรม มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี จังหวัดปทุมธานี ความร่วมมือในครั้งนี้ไม่เพียงแต่เป็นการเปิดประตูสู่โอกาสทางการศึกษาและวิชาการใหม่ๆเท่านั้น แต่ยังเป็นบทพิสูจน์ถึงความมุ่งมั่นของคณะครุศาสตร์อุตสาหกรรม มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี ในการเป็นส่วนหนึ่งของการขับเคลื่อนการพัฒนาที่ยั่งยืนในระดับโลก ผ่านการลงทุนในการศึกษาและพัฒนาทรัพยากรมนุษย์อย่างต่อเนื่อง ตอกย้ำความมุ่งมั่นในการขับเคลื่อนเป้าหมายการพัฒนาที่ยั่งยืน หรือ เอส ดี จี โดยเฉพาะอย่างยิ่งเป้าหมายที่ สี่ การศึกษาที่มีคุณภาพ Quality Education